รถกระบะตอนเดียวเอาไว้เข้าไร่ในสวน ปี 37 นะครับ ปี 94 พวงมาลัยเพาเยอร์นะพวงมาลัยธรรมดานะครับขายตามสภาพแบบนี้นะครับ รถปี 94 เป็นกระบะหัวเดียว Toyota Mighty X นะตัวถังเดิมๆนะครับ รถมือเดียวป้ายภาษีปี 68 หลังคาแคลิบอยนะยางสภาพนี้เลยมันจะมีทั้งข้อดีและข้อด้อยนะครับในงบราคาหลักหมื่น ด้านท้าย นี่มีตัวช่วยมีตัวช่วยเห็นไหม กระบะท้ายมันจะผุประมาณนี้นะครับ ไปตีเก็บงานเอานะตัวกระบะประมาณนี้เจ้าของเก่าเนี่ยเขาขายอาหารตามสั่งนะครับอยู่ในห้างสรรพสินค้านะ ใช้มือเดียว20 กว่าปี คัสซีสวยนะครับช่วงล่างนี่คัสซีไม่มีผุ ตัวรถเดิมบาง สีถ้าให้สวยตีอาบน้ำ